สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยายแก้ว Family มื้อนี้อยู่กับตากล้องนะครับ มื้อนี้ยายแก้วนะครับสิพามาเบิ่งของดีนะครับ ปลูกของดีไว้ดนนะครับ ถ่าให้มันออกหมากก่อนจังสิมาเก็บว่าซั่น จังสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ ยายแก้วปลูกหยังไว้น้อว่าซั่นนะครับ เป็นพืชหากินยากอยู่ครับ คันภาษาอีสานก็ได้นะครับ มันบ่ค่อยมีไผปลูกกัน มีแต่ทางภาคเหนือนะครับ สามารถปลูกอยู่อีสานได้นะครับ ทั้งที่เป็นอากาศร้อน ว่ามื้อนี้มาพบพ้อกับยายแก้ว เอ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ ยายแก้ว Family ว่ามื้อนี้
สิมาพาเก็บสตรอเบอรี่
ว้าย คือมันสิให้พี่ให้น้องได้ลุ้นระทึกนะ สตรอเบอรี่เฉลยแล้วพี่น้อง โอ้ย ลุบละสันแนวนี้ ลุบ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  เอามาเบิ่งสันพี่น้อง สตรอเบอรี่กับสตรอเบอรี่สัน โอ้ นะ ยายแก้วสิมาบอกเคล็ดลับเนาะ ปลูกสตรอเบอรี่
นี่หมากเพิ่น
โอ้ อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้จากปุ๋ยชีวภาพที่ยายแก้วหมักนี่ครับ นี่ก้อนขี้ปุ๋ยนี่ครับ นี่ โอ้ สตรอเบอรี่ออกหมากดีขนาดนะครับ ปุ๋ยเป็นผลจากปุ๋ยหมักที่เฮาหมักเนาะยายอันนี้
แม่นๆ
โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ยนะครับนะ ออกลูกสม่ำเสมอ เอาเก็บกินโซ่พี่โซ่น้องเบิ่งกันนะ ออร์แกนิกนะครับ ปลอดภัยนะครับ เป็นสตรอเบอรี่ที่เอามาปลูกไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่
เนาะ
เอาเบิ่งดูพี่น้อง โอ้ นี่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย กล้องจนจับนำบ่ทัน <laughs> เขาว่ากินกันนำเลย เอา โอ้ หวานบ่ยาย
หวาน
บ่ส้มบ่ๆ
ส้มน้อย
อ๋อ ส้มน้อยๆ โอ้ คักคักคัก น้ำลายแตกเลยตากล้องพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ก็คือนะครับ วิธีการปลูกสตรอเบอรี่ใส่ถุงนะครับ ซื้อมาตั้งแต่ต้นมันน้อยๆ พี่น้องเนาะนะครับ ต้นน้อยๆ อีหลีนะครับ ซื้อมาตั้งแต่วันราคา 50 บาทนะครับ คันแม่นใส่นี่ก็เกือบ 200 300 บ่ เขาเจ้าขายนำมันนะเนาะ มื้อนี้ยายแก้วปลูกสำเร็จแล้วต้นใหญ่นะครับ นี่ ใส่ปุ๋ยชีวภาพนั่นละ ที่เราหมักหั่นนะพี่น้องเนาะ บอกว่าขนาดสตรอเบอรี่อะพืชเมืองหนาวนะครับ ยังงามนะครับ พี่น้องนะครับ เจอปุ๋ยหมักสูตรยายแก้วเข้าไปนะครับ วิธีการปลูกการดูแลรักษานะครับ ก็หดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับ หดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยวันนี้นะครับ ปุ๋ยที่ใส่นี่เห็นบ่ เห็นผลแน่นอน ขนาดสตรอเบอรี่ยังออกดอก ออกหมากลูกบักใหญ่หนึ่งว่าซั่น นี่นี่นี่พี่น้อง นะครับ เอา ยายแก้วได้กินโซ่อีกบ่กัน นั่นๆๆๆ แดงจึ่งครึ่งอยู่ใต้นั่นๆๆ ใต้ นั่นๆๆ โอ้ โอ้ จนซ้ำปาด แต่หลายมื้อหลาย โอ้ กินได้ โอ้ เป็นยังไงยาย
หวาน
หวาน โอ้ มือกล้องจนสั่นเลยเว้ย โอ้ สงสัยหิวส้มนำยายแก้ว โอ้ นะครับ อันนี้ครับ เนาะ ลองเบิ่งพี่น้องนะครับ ปุ๋ยของเรานะครับ ใส่ได้เห็นผลนะครับ แม้กระทั่งสตรอเบอรี่พืชที่ปลูกยากนะครับ ในแถบภาคอีสานหน้าร้อนนี่นะฮะ มันก็ยังเป็นหมากให้หมากให้ผลนะครับ งามปานนี้นะครับ ลูกกระดกติดนะครับ เริ่มสุกเริ่มหยังแล้วนะครับ บางปีใหม่ก็ได้กินอยู่ครับนะฮะ แต่ว่ามันยังออกบ่หลายนะครับ นี่ปีนี้มันเริ่มออกหลายแล้วนะครับ เก็บกินเต็มต้นแล้วพี่น้อง บู๊ ปุ๋ยสูตรนี้แน่นอนขนาด เบิ่งมือกล้องก็บ่ไหวแล้ว ปากสั่นแล้ว หิวแฮง หวานเลย โอ้ย พุ้นนะ ว่าแม่นน้อยๆ เลย เจ้าเบิ่งโปมือ เอ้ย ก็โปมือตากล้องอีกนะครับ พี่นะ โอ้ย ปาด แซ่บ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  ปลอดภัยครับ เก็บกินจังสีนะครับ ไร้ยาไร้สารเคมีนะครับ นี่ลูกสดๆ เลย อู้ นะครับ นี่ พี่น้องเอ้ยนะครับ ได้กินแท้ๆ เลยนะครับ นะ ปลูกแบบง่ายๆ ครับ ซื้อมาเฮาก็ปลูกวางไว้นำโขดหอกโขดหินจังซี่ล่ะ อยู่ใต้ฮ่มไม้ใหญ่นะครับ บังเอิญหม่องใต้ฮ่มไม้ใหญ่มันมีเครื่องพ่นหมอกนะครับ เห็นบ่ สายดำๆ นะครับ เครื่องพ่นสายยางในภาพมาเบิ่ง แล้วก็ได้น้ำสปริงเกอร์อยู่นี่แหละครับ บ่ได้หดยาก นี่เด้ เครื่องพ่นสายหมอกนี่ครับนี่ มันก็ย่อยลงมาเนี่ยครับ มันก็เป็นซุ่มๆ หม่องนี้มันสิเย็นนะครับ พอมันเย็นปุ๊บ รสชาติมันได้ครับ อากาศมันชุ่มมันเย็นเนาะยาย อ๋อ มันละได้บาดนี้ โอ้ รสชาตินี่โคตรดีเลยสตรอเบอรี่นะ ยายแก้วว่า โอ้ ปุ๋ยสูตรนี้ได้ผลนะครับ ต่อไปยายแก้วก็จะมาใส่จัดสวนนะครับ ส่วนนี้ให้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้ผลส่ำใดนะฮะ เอา พี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปละนะครับ เจอคลิปใหม่ เจอกันใหม่
นี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
บู๊ ฝึกมาอย่างดีพี่น้องเอ้ย ตรงเป๊ะ อ่านสคริปต์มาบางอย่างตรงเป๊ะเลยพี่น้อง